ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับบริษัท Eight Dimension จำกัด Garnier Pure Active Isuzu D-Max V-Cross Barbie Fashionista
ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดย L'Oreal Total Repair ไฟว์ Isuzu D-Max V-Cross
สวัสดีค่ะมาพบกันเป็นประจำเหมือนเคยในรายการดาราการ์ตูนวันนี้พิเศษจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่แอนมาขอเปิดรายการต้อนรับด้วยเสียงเพลงเพราะๆจากหนุ่มคนนี้เลยค่ะ
จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม เธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรผู้ชายรวยๆลูกคนรวยๆก็มีคนสวยแย่งชิงมากมายผู้หญิงที่รูปงดงามอย่างคุณเป็นโสดเป็นวุ้นมันน่าเสียดายลองคบแค่ผู้ชายกลางๆอย่างผมได้ไหม
และนี่คือดารารับเชิญของเราแสตมป์ อภิวัชร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่แอนครับสวัสดีดาราการ์ตูนครับผมแสตมป์ อภิวัชร์ครับ
เพลงที่เล่นจบไปเมื่อสักครู่นี้มีเพลงอะไรบ้างคะ
มีเพลงชายกลางกับเพลงมันมันคงเป็นความรักครับ
วันนี้แสตมป์มารายการดาราการ์ตูนทั้งทีต้องไม่พลาดที่จะเป็น character นี้เลยนะคะ
character เป็นไงครับพี่แอน
ก็ character ของการ์ตูนแบบแสตมป์แสตมป์ไง
การ์ตูนการ์ตูนนะครับ
ด้วยเวทมนต์แห่งดาราขอให้แปลงร่างแสตมป์เข้าสู่โลกดาราการ์ตูนบัดเดียวนี
แปลง้ร่าง ดาราการ์ตูน ตอนชีวิตเกรียนๆของแสตมป์
เข้ามาเป็นการ์ตูนแล้วเป็นยังไงบ้างคะสแตม
โหรู้สึกว่าหน้าการ์ตูนของผมเนี่ยดูเท่กว่าไอ้มดแดงอีกนะครับเนี่ย
<laughs> วันนี้นะคะเรามาบุกถึงคอนโดสแตมกันเลยนะคะเนี่ย
เฮ้ยมาถึงคอนโดผมนี่พี่แอนคิดจะทำอะไรผมหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้ยที่พามาคอนโดเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะรู้ว่าแต่ละวันเนี่ยสแตมทำอะไรบ้างไม่ได้คิดอย่างนั้น
อยากรู้ถึงขั้นไหนล่ะครับพี่เอาตั้งแต่ลืมตาตื่นเลยไหม
โอเคเริ่มเลย
เพิ่งได้นอนไปเองต้องตื่นแล้วนะเนี่ยร้องอยู่ได้เฮ้ย
ทันทีที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วทำไงต่อคะ
ผมก็จะขยี้ตาสามทีครับอย่างนี้ แล้วก็ลุกขึ้นมาบิดขี้เกียจ ซ้ายทีหนึ่งแล้วก็ ขวาทีหนึ่ง <coughs> แล้วก็จะหันไปตบหมอนสองครั้ง แบบนี้
เออสแตมข้ามช่วงที่ตื่นนอนไปเป็นช่วงที่สำคัญสำคัญเลยดีกว่าป่ะคะ
สำคัญขนาดไหนอะพี่
เอาแบบสำคัญกว่านี้อะค่ะ
มันง่วงจริงๆเลยเนี่ยแต่เราก็ต้องตื่นนอนแล้วอ๋อก็เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานนะครับเราก็ต้องประหยัดน้ำด้วยนะครับก็ช่วยกันประหยัดน้ำคนละเล็กคนละน้อยนะครับช่วยกันโลกของเราก็จะสวยงามต่อไป
พอแปรงฟันเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ
ใจเย็นๆพี่แอนจะรีบไปไหนเนี่ยให้ผมเล่าก่อนค่อยๆเล่าดิ
โหก็พี่แอนใจร้อนน่ะขอไปดูสแตมตอนซ้อมกีตาร์กับแบบแต่งเพลงเลยได้ไหมอ่ะ
อยากดูตอนซ้อม แต่งเพลงเลยเหรอเนี่ยโอ้ช่วงนั้นผมจะไม่ค่อยใส่เสื้อผ้านะพี่อยากดูจริงเหรอ
เย้ยจะบ้าเหรอไม่ได้อยากเห็นขนาดนั้น
นี่พี่ไม่อยากเห็นเรือนร่างตอนผมอาบน้ำก่อนเหรอนี่กำลังจะแก้ผ้าแล้วอะ
ว้ายไม่เอาอ่ะเขากลัวไม่เอาอ่ะ
ดูเหมือนพี่แอนจะรับตัวผมไม่ไหวแล้วนะครับผมจะขอข้ามไปตามที่พี่แอนประสงค์นะครับไปช่วงแต่งเพลงกันเลยดีกว่า ได้เวลาซ้อมแล้วคันไม้คันมือยิบยิบเลยเนี่ย หุ้ยมันจริงๆ วอร์มพอแล้วได้เวลาหาทำนองใหม่ๆบ้างแล้วครับ เฮ้ยทำนองนี้ดีอ่ะต้องอัดเก็บเอาไว้
โห นี่สแตมแต่งเพลงแบบนี้ได้ทุกวันเลยเหรอคะ
โหพี่แอนก็ไม่ได้ทุกวันหรอกพี่บางทีก็ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่อันไหนดีแล้วก็อัดเก็บไว้อยู่ในห้องสมุดของเราอยู่ในคลังของเรานะครับอันไหนที่เราคิดว่ามัน work ก็เอามารวมกันจะเป็นเพลงก็เกิดขึ้นได้ครับพี่
อ๋อแต่ที่แอนเคยได้ยินมาเนี่ยนักดนตรีส่วนใหญ่เวลาเขาแต่งเพลงเนี่ยเขาต้องมี feel ให้ได้ก่อนสแตมไม่ได้เป็นแบบนั้นเหรอคะ
รอ feel อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับผมว่าเราต้องบังคับตัวเองด้วยมีคนบอกไว้ว่าถ้ารอ feel อย่างเดียวเนี่ยเราจะเสียโอกาสชีวิตมากเกินไปนะฮะ
สแตมทำงานหนักขนาดนี้นี่เองเพลงถึงได้ออกมาดีมากการันตีด้วยรางวัลมากมายเลยอ่ะ
โอ้ยพี่แอนก็พูดเกินไปไม่ขนาดนั้นหรอกครับพี่
งั้นช่วงหน้าเรามาดูกันถึงรางวัลต่างๆที่สแตมได้รับกันดีกว่าค่ะ ดาราการ์ตูน ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดย เซเว่น อีเลฟเว่น
โอ้โห แสตมป์ได้รางวัลเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ก็ต้องขอขอบคุณทุกสถาบันที่มอบรางวัลให้ผมนะครับก็ดีใจมากทุกครั้งที่ได้ครับได้อีกก็เอานะครับ
แล้วได้รางวัลเยอะขนาดนี้จำได้หมดไหมคะว่ามีรางวัลอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรางวัลเกี่ยวกับเพลงนั่นแหละครับเพราะว่าทำเป็นอยู่อย่างเดียวนะครับก็จะมีรางวัลนักแต่งเพลงบ้างเพลงยอดเยี่ยมบ้างศิลปินชายบ้างก็มาจากเวทีต่างๆนะครับก็สุดแล้วแท้สุดแท้แต่โชคชะตาจะมอบให้เราครับ
แล้วรางวัลไหนคะคือรางวัลที่ประทับใจที่สุดอะค่ะ
จริงๆก็ประทับใจทุกรางวัลนะพี่แอนใครให้มาก็ดีใจหมดนะครับเดี๋ยวไปบอกรางวัลใดรางวัลหนึ่งเดี๋ยวเขาน้อยใจ ประทับใจหมดเลยในห้องนี้
แล้วรางวัลแรกที่ได้รับคือรางวัลไหนคะ
รางวัลแรกเหรออืม นี่นี่เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับพี่แอนว่ารางวัลแรกเป็นรางวัลอะไรท่านผู้ชมด้วยนะครับตอนชีวิตเกรียนๆของแสตมป์ พี่ครับไปทองหล่อซอยสิบครับพี่ อืมใครโทรมานะโอ้เบอร์ไม่คุ้นเลยเนี่ยฮัลโหลครับใครครับ
สแตมดีใจด้วยนะ
เออเออ
Congratulations จ้า
ดดีใจอะไรครับพี่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยฮัลโหลดีใจเรื่องอะไรฮะ
อ้าว ก็เพลงน้ำตาที่แสตมแต่งอะได้รับรางวัลเพลงยอดเยี่ยมของสีสันอวอร์ด
เฮ้ยผมเนี่ยนะได้รางวัลเฮ้ยจริงเหรอพี่โหขอบคุณมากเลยโทรบอกเลยอ่ะเออเออพี่เป็นใครอ่ะ
ตอนนั้นที่รู้ว่าตัวเองได้รับรางวัลรู้สึกยังไงบ้างคะ
โหพี่แอนก็ตกใจนะครับไม่รู้มาก่อนว่าเราเข้าชิงด้วยซ้ำนะครับก็ดีใจมากตอนนั้นเป็นช่วงที่ยังไม่เคยได้รางวัลอะไรเลยและอันแรกก็โหเราแต่งเพลงเขา
ว้าว
เขายอมเอาไปร้องก็ดีใจละมีคนให้รางวัลอีกก็ดีใจขึ้นไปอีกนะครับก็ต้องขอบคุณสถาบัน นั้นไว้ด้วยนะวันนี้นะครับ
เหรอเหรอเหรองั้นร้องให้ฟังสักนิดได้ไหมอ่ะ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วพี่แอน พี่แอนตั้งใจฟังนะ
เครจัดมันเลย
ปลดปล่อยอารมณ์ร้าวรานผิดหวังภายในใจที่มี ตามลำพังคืนนี้ไม่จำเป็นต้องซ่อนไว้คนเราจะมีน้ำตาอาจไม่ใช่คนอ่อนแอเสมอไปปล่อยน้ำตาให้ไหลใช้มันอยู่เป็นเพื่อนเธอ
โหยเพราะมากๆเลยอะ
เฮ้ยเบอร์แล้ว
ว่าแต่รางวัลของแสตมป์เนี่ยยังไม่หมดเท่านี้นะคะ
ใช่ครับอ่ะรางวัลอะไรเราไปดูกันต่อดีกว่าครับ
รางวัลเพลงยอดเยี่ยมได้แก่ เพลงราตรีสวัสดิ์ โดย Fucking Hero ร่วมด้วยทีชัยเดช ร่วมแต่งเนื้อร้องโดยสแตมอภิวัตร
และรางวัลเพลงประกอบยอดเยี่ยมประจำปีนี้ก็คือ เพลงมันคงเป็นความรักประกอบภาพยนตร์เรื่องสามสิบ
ฮะ จริงเหรอเนี่ยเป็นเราเหรอเนี่ย
กำลังแจ๋ว โดยแสตมป์ อภิวัชร์
ขอบคุณทุกคนมากครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมและรางวัลเพลงแห่งปีได้แก่เพลงความคิด
เฮ้ยมันจะมากไปแล้วนะ
โดยสแตมป์อภิวัตร
แต่ก็เอาแล้วล่ะขอบคุณทุกคนมากอีกแล้วครับ
โอ้โหเพลงฮิตทั้งนั้นเลยนะคะโดยเฉพาะเพลงความคิดเนี่ยพูดแล้วก็อยากฟังอะค่ะขอสักท่อนได้ไหม
พี่แอนขอขนาดนี้ไม่เล่นก็ยังไงอยู่นะครับพี่
ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ
Thank you Thank you
สนใจรับแอนเป็นนักร้องคู่ดูโอด้วยไหมคะแอนอยากร้องอะค่ะ
ผมเคยฟังพี่แอนร้องเพลงนะครับเป็นเพลงประกอบละครนะครับเอาเป็นว่าผมขอปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะโหเจ็บปวดแรงมากอะแล้วได้รางวัลมากมายขนาดนี้เห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเคยรู้สึกท้อแท้ด้วยจริงเหรอ
จริงๆมนุษย์ทุกคนต้องเคยรู้สึกท้อแท้นะครับถ้าไม่เคยท้อแท้ไม่น่าจะเป็นมนุษย์นะครับก็มีอยู่แล้วแหละพี่โว้ยทำไมแต่งไม่ได้สักทีเนี่ยแต่งไม่ได้ก็ต้องเนิร์ดด้วยโอ้ยใจเย็นๆนะเอาใหม่ต้องทำได้เลยนะ โธ่เว้ยไม่แต่งมาแล้วเว้ยเฮ้ย กีตาร์ก็แพงอยู่นะ ลองอีกสักทีแล้วกันนะโอ้ยทำไมเราแต่งเพลงไม่ได้สักทีเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเรานะหรือว่าเราจะหมดไปละเวลาของเราชีวิตเราคงจะจบแค่นี้ละ
การแต่งเพลงทุกเพลงก็คือการฝึกจะดีจะห่วยยังไงก็ต้องแต่งออกมาเพราะถ้าเราไม่เอาของไม่ดีออกจากใจของดีๆจะออกมาได้ยังไง
โอ้ my idol ขอบคุณมากครับพี่บอยที่เตือนสติผมให้กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง
ที่แท้ก็มีตัวช่วยนี่เอง
ใช่ครับก็ทุกครั้งที่ท้อแท้ก็จะมีพี่บอยนะครับค่อยมาให้เตือนสติเราแล้วก็มีคำพูดดีๆทำให้เราสู้ต่อไปนะครับเปรียบเสมือนร่มโพร่มไทรของชีวิตผม
ว่าแต่ก่อนที่จะมีพี่บอยเป็นไอดอลขนาดนี้แสตมป์จำวันแรกที่เจอกับพี่บอยได้ไหมคะ
จำได้แม่นยำมากนะครับจำได้ขึ้นใจแน่นอนนะครับไม่มีวันลืม
สวัสดีครับคุณผู้ชม
พี่บอยอุ้ยตัวจริงล้อหล่ออ่ะเอ ชอบอ่ะผมรักพี่มากเลย
โหนั่นคือการเจอครั้งแรกเหรอคะ
ใช่ครับเป็นการเจอครั้งแรกที่อยู่กันห่างไกลมากครับจำได้ว่าซื้อบัตรประมาณราคาสามร้อยตอนนั้นจนอยู่ก็เห็นพี่บอยตัวเล็กๆแต่ว่ามีแสงสว่างลอดออกมาเยอะมากครับ
และประทับใจพี่บอยตรงไหนเหรอคะถึงได้ยกย่องพี่บอยเป็นไอดอลเนี่ย
จริงก็ประทับใจจากผลงานเพลงก่อนนะพี่แอนจากฟังเพลงเขาแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหเพลงนี้มันแต่งมาได้เพราะขนาดนี้มันแต่งได้สัมผัสหัวใจเราขนาดนี้นะครับแล้วก็เริ่มศึกษางานเขาขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้มาทำงานกับเขาก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ทำงานด้วยหัวใจทั้งการทำงานแล้วก็ทั้งการใช้ชีวิตแล้วก็เป็นคนที่หวังดีกับคนอื่นตลอดก็รักมาก
ฟังสแตมพูดแล้วเนี่ยสแตมอยากฟังพี่บอยพูดบ้างไหม
ฮะ นี่เรามีเสียงจากพี่บอยพี่บอยจะมาในรายการเหรอครับเนี่ย
อันแน่นอนสำหรับดาราการ์ตูนต้องมีอยู่แล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ครับสวัสดีครับสแตมนี่พี่บอยเองนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับน้องสแตมด้วยนะครับที่ ประสบความสำเร็จมากเลยนะฮะแล้วก็ทุกวันนี้ก็ได้เป็น เหมือนกับ ตัวอย่างของนักแต่งเพลงที่ที่เก่งมากนะครับที่ที่ที่จะทำสิ่งที่ดีๆออกมาให้สู่วงการนะครับก็ยังไงขอชื่นชมแล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับสวัสดีครับสแตม
ต้องขอบคุณพี่บอยมากนะครับที่อุตส่าห์มาเยี่ยมรายการโดยทาง วี ที อาร์ เขาแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างด้วยนะครับ
พี่น้องคู่นี้นี่เขารักกันจริงๆเลยนะคะงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปพบกับอีกหนึ่งความรักและความลับของสแตมกันค่ะ
ฮะ มีความลับด้วยเหรอครับเนี่ย
ดาราการ์ตูน ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดยคนอคัพโจ๊ก นมเมจิ
กลับมาอยู่กันต่อในดาราการ์ตูนค่ะ
ว่าแต่ไอความรักความลับที่พี่แอนบอกเมื่อกี้ครับมันคืออะไรครับพี่
ก็นี่ยังไงล่ะคะเนี่ยเนี่ย
อ่ะกีตาร์เนี่ยเหรอพี่กีตาร์มันจะเป็นความรักความลับยังไงครับพี่
เอานะไม่ต้องงงไม่ต้องงงเดี๋ยวพี่แอนจะพาไปดูว่ามันเรื่องอะไรกันแน่
ตอนชีวิตเกรียนๆของสแตม
แตมแตมเรามีอะไรมาให้นายด้วย
อะไรเหรอ
นี่เลย ลูกอมปีศาจ
โว้ยจับเลยอ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น นี่เลย เอาไปฟัง แล้วนายจะชอบ เชื่อเรา
อืมไหนลองฟังดูซิว่าเขาอัดอะไรมาให้เราเนาะ โห เฮ้ยสุดยอดเลยอะเป็นสิ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิตนี้ อ๋อเฮ้ยนี่มันเสียงอะไรเนี่ยอ๋อเอวเอวเอว
นี่ยังไงล่ะคะที่พี่แอนบอกว่าความรักความลับของสแตม
ใช่ครับก็ฟังครั้งแรกได้ยินเสียงเครื่องดนตรีชนิดนี้เนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็ตั้งแต่ตอนนั้นก็รักเสียงกีตาร์ไปเลยครับ
แล้วพอรู้ว่าเป็นกีตาร์ทำไงต่อคะ
ตอนนั้นก็อยากเล่นมากครับแล้วก็อยากฝึกให้ได้อย่างเขาบ้าง
แสดงว่าก็ซื้อกีตาร์มาฝึกเลยใช่ไหม
ยังครับตอนนั้นก็ยืมเพื่อนเล่นเอาก่อน
อ้าวยังไงเนี่ยยืมเพื่อนเล่นแบบนี้แล้วจะมีเวลาได้ฝึกขนาดไหนกันเชียว
ตอนนั้นก็ยืมเพื่อนเล่นเอานะครับเพื่อนเล่นเสร็จแล้วก็ แอบไปเล่นของเพื่อนเอาจนกระทั่งเล่นพอได้ก็ถึงตัดสินใจขอแม่แบบแม่ครับอยากได้กีตาร์สักตัวหนึ่งครับ แม่ฮะแม่ฮะผมกลับมาแล้วฮะแม่คือคือว่าคือ
ว่าไงครับ
เออผมคือเออคือว่า
มีอะไรก็บอกแม่มาเถอะลูก
ผมอยากขอให้แม่ซื้อกีตาร์ให้หน่อยได้ไหมครับ
<laughs> ได้สิ
ฮะจริงเหรอครับแม่ชโย
แต่เกรดเฉลี่ยของสแตมเทอมหน้าเนี่ยต้องได้ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะ โอปะ
ได้ครับผมจะทำให้ได้อืม เราต้องทำให้ได้อืมอ่าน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  ท่องไว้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 ต้องจำให้ได้ต้องจำให้ได้ อ่านเพื่อกีตาร์
หูยลุ้นน่ะ ไม่อยากรู้เลยตื่นเต้นสุดๆ
ลุ้นเหมือนกันเนี่ย มือเย็นไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยจะได้เท่าไหร่เนี่ยวันนี้
อ่าอ่าอ่านักเรียนเงียบๆกันหน่อยจ้า ครูจะประกาศผลสอบแล้วนะคะ นายอภิวัฒน์รับผลสอบ
ขอบคุณมากครับครูขอบคุณครับขอร้องล่ะให้เปิดมาเป็น สามจุดศูนย์ เถอะนะเฮ้ย สองจุดเก้า เองอะ คือ อดได้กีตาร์แน่เลยเรา
โหแย่จังเลยนะคะแล้วอย่างนี้ก็อดได้กีตาร์สิ
ใครบอกล่ะครับพี่แอนยังได้อยู่นะครับ
อ้าวทำไมได้อะคะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะสุดท้ายคุณแม่ก็ซื้อให้อยู่ดีอะถ้าไม่มีความใจดีของแม่ในวันนั้นคงไม่มีผมในวันนี้นะครับก็น้องๆคนไหนที่ตั้งใจอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ผู้ใหญ่เห็นนะครับก็ขอให้ทำต่อไปเพราะว่า ไม่ว่าผู้ใหญ่จะเห็นหรือไม่อย่างน้อยมันก็ได้กับตัวเราแล้วก็น้อยเราก็ได้ฝึกฝนนะครับผมว่าการฝึกฝนสำคัญที่สุดเลยเนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามในโลกนี้ครับ
ตอนนั้นได้กีตาร์มาสมใจแล้วต้องฝึกฝนอยู่นานไหมคะกว่าจะแต่งเพลงเองได้เนี่ย
การฝึกที่แท้จริงคือฝึกให้มันรู้ว่าเราทำอะไรกับมันแล้วดีนะครับอย่างอย่างผมก็ทำจนกระทั่งรู้ว่าอืมจริงๆเราเหมาะกับการใช้มันแต่งเพลงนะ
อ
ครับผมื
มแล้วจำได้ไหมคะว่าเพลงแรกที่สแตมแต่งคือเพลงอะไรคะ
เพลงแรกที่เป็นรูปเป็นร่างที่จำได้ก็จะเป็นเพลงประกอบละครสถาปัตย์จุฬานะครับเพลงนั้น
เหรอชื่อเพลงอะไรเหรอคะ
ชื่อเพลงว่าโอเทพีนะครับเป็นเพลงที่ประกอบละครเรื่องปริศนาครับผมว้าวในที่สุดก็แต่งเสร็จแล้วเว้ย
แต่งเพลงให้ละครคณะเสร็จแล้วเหรอสแตม
เอ้าพี่รู้ได้ไงครับเนี่ย
แหมก็ตะโกนสลั่นขนาดเนี้ยเด็กคณะอักษรก็ได้ยินไหนลองร้องให้ฟังหน่อยสิ
ฟังเลยพี่จะดีเหรอครับพี่
ดีสิพรุ่งนี้ละครจะเล่นอยู่แล้วไม่ร้องวันนี้แล้วจะร้องวันไหนล่ะ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวร้องให้ฟังก็ได้ครับ one two three โอเทพี คุณเป็นใครที่ไหน เทพีคุณไม่เหมือนใคร รักนี้ ผมเคยเก็บคนเดียวเอาไว้ ก็เห็นที ต้องยกให้คุณทั้งใจ ถ้าที่จำได้ประมาณนี้พี่แอน
โห เพราะมากๆเลยค่ะ แต่งเพลงรักได้เพราะขนาดเนี้ย แสดงว่าแสตมป์ต้องเป็นคนที่มีมุมมองความรักในแบบที่สวยงามมากใช่ไหมคะ
ถ้าจะเป็นคนที่แต่งเพลงเกี่ยวกับความรักได้ดีเนี่ยก็ต้อง มีสายตาที่มองความรักไม่ใช่แค่ด้านเดียวนะครับมันจะทำให้เราเกิดมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับเพลงรักได้เสมอครับ
ดีจังเลยค่ะ แอนไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่เพลงรักของแสตมป์จะมีมุมมองใหม่ๆอยู่เสมอ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่แอนครับ
อุ๊ย เวลาผ่านไปเร็วจริงๆเลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ได้ข่าวมาว่าแสตมป์มีเพลงที่แต่งให้สำหรับดาราการ์ตูนด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วนี่ทำมาเพื่อดาราการ์ตูนเท่านั้นเลยครับ
เลิศมากๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะลาจากกันไปนะคะ พร้อมกับเพลงเพราะๆจากพี่แสตมป์น้องๆอย่าลืมนะคะ วิธีประหยัดพลังงานกันแบบง่ายๆ ใครมีไอเดียอะไรที่เด็ดๆนะคะ มาแชร์ใน Facebook ของดาราการ์ตูนกันได้เลย มีรางวัลด้วยนะ วันนี้พี่แอนกับพี่แสตมป์ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่แอนด้วยครับ One two three ดาราการ์ตูนจับการ์ตูนมาทำให้เหมือนดารา ใครก็รู้ไม่ว่าอากงอาม่าพี่ป้านาอาวันพุธบ่ายสามครึ่งต้องมา ชมดาราการ์ตูน แสตมป์จะมาเกรียนอะไรในดาราการ์ตูน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ